อุทยานแห่งชาติทับลาน กินพื้นที่ 3 จังหวัดตั้งแต่นครราชสีมา ปราจีนบุรี สระแก้ว ตามเขตทิวเขาพนมดงรัก ถือเป็นอุทยานแห่งชาติที่มีขนาดใหญ่ที่สุด ในภาคอีสานของไทย ถูกประกาศเป็นอุทยานแห่งชาติ เมื่อวันที่ 23 ธันวาคม 2524 ทับลาน ในอดีตก่อนที่จะถูกประกาศเป็นอุทยานแห่งชาติ ในปีพุทธศักราช 2524 นั้น ในทางกฎหมายเป็นป่าไม้ถาวร ตามมติคณะรัฐมนตรีวันที่ 14 พฤศจิกายน 2504 แบ่งการจัดการเป็น2ประเภทคือพื้นที่ป่าไม้ที่ให้คงไว้ตามธรรมชาติ และพื้นที่ป่าที่จะเปิดจัดสรรเพื่อเกษตรกรรม หรือเพื่อใช้ประโยชน์อย่างอื่น ลักษณะทางภูมิประเทศของอุทยานแห่งชาติทับลาน ประกอบด้วยเทือกเขาและป่าไม้ที่หลากหลายมีอาณาเขตครอบคลุมทั่วทั้งภาคอีสานและภาคตะวันออกในเขตทิวเขาพนมดงรัก เอื้อต่อการเป็นแหล่งต้นน้ำที่สำคัญอย่างแม่น้ำบางประกง และมีป่า โดยเฉพาะป่าดงดิบที่มีต้นลานที่มีลักษณะเฉพาะและหายากจำนวนมาก จึงเป็นที่มาของชื่ออุทยาน อุทยานแห่งชาติทับลานเป็นป่าผลัดใบมีลักษณะเด่นคือป่าโปร่ง และเป็นบ่อเกิดที่หลากหลายของชนิดพันธุ์พืชมีป่าที่โดดเด่น อยู่4ชนิดคือป่าเต็งรังป่าเบญจพรรณป่าดงดิบแล้งและป่าดงดิบชื้น อีกทั้งยังมีคุณค่าความสำคัญในระดับโลก เพราะผืนป่านี้เป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มป่าดงพญาเย็น เขาใหญ่ ซึ่งได้ถูกยูเนสโกประกาศให้เป็นมรดกโลกทางธรรมชาติในปีพุทธศักราช 2548 พื้นที่บริเวณนี้มีสภาพเป็นเหมือนไข่แดงท่ามกลางผืนป่าทั้งสองฝั่ง คืออุทยานแห่งชาติ เขาใหญ่อุทยานแห่งชาติตาพระยาและอุทยานแห่งชาติปาสีดาซี ซึ่งอุทยานแห่งชาติทับลานเป็นทางเชื่อมทางธรรมชาติของสัตว์ป่าเปรียบเสมือนตัวเชื่อมระหว่างสองผืนป่าของสัตว์ป่าในการเดินทางข้ามไปมาระหว่างสองพื้นที่นั่นเอง ในมุมสถานที่ท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาติทับลานนับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เหมาะสำหรับผู้ที่รักธรรมชาติ และต้องการหลีกหนีความวุ่นวายในเมืององค์ให้มาสัมผัสความสงบสุข และความงดงามของธรรมชาติ ที่นี่ยังมีสัตว์ป่านานาชนิดทั้งสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนกสัตว์เลื้อยคลานและสัตว์น้ำที่สร้างความหลากหลายทางชีวภาพในพื้นที่นี้เช่นช้างป่าเสือโคร่งกวางป่าและนกเหยี่ยวเขา มีน้ำตกเหวนรกน้ำตกเหวอีอ่ำเขาใหญ่และจุดชมวิวที่สามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์ของป่าเขาได้อย่างงดงาม นอกจากนี้ยังมีเส้นทางเดินป่าหลายเส้นทางที่นักท่องเอ ท่ามกลางความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่าทับลาน ก็มีปัญหาภายในพื้นที่ที่ส่วนมากเกี่ยวข้องกับการประกาศพื้นที่ซ้อนทับกับเขตบริหารเดิม ที่มีเป้าประสงค์ในการใช้ที่ดินอีกแบบหนึ่งอีก ทั้งแต่ละหน่วยงานในพื้นที่ต่างก็ดำเนินกิจกรรมตามกฎหมายของตนเอง จึงเกิดปัญหาคาราคาซังระหว่างหน่วยงานรัฐ และเอกชนอาทิเช่นแนวเขตป่าไม้ของอุทยานซ้อนทับกับสปก.การเกิดโครงการที่มีพื้นที่เกี่ยวข้องกับเขตอุทยานอย่างโครงการจัดสรรที่ดินทำกิน แก่ราษฎร ผู้ยากไร้ในพื้นที่ป่าสงวนเสื่อมโทรม หรือโครงการพัฒนาเพื่อความมั่นคง โดยส่วนสำคัญที่ทำให้ปัญหานี้ดำเนินมาถึงปัจจุบัน คือการรับผิดชอบพื้นที่นอกเหนืออาณาเขตหน่วยงานอย่างผิดกฎหมายในพื้นที่อีก ทั้งยังมีการดำเนินคดีหลายครั้งกับผู้ถือครองที่ดินอย่างผิดกฎหมาย ทับลาน มรดกโลกอุทยานแห่งชาติผืนป่าอีสานที่ใหญ่ที่สุด อุทยานแห่งชาติทับลาน กินพื้นที่ 3 จังหวัดตั้งแต่นครราชสีมา ปราจีนบุรี สระแก้ว ตามเขตทิวเขาพนมดงรัก ถือเป็นอุทยานแห่งชาติที่มีขนาดใหญ่ที่สุด ในภาคอีสานของไทย ถูกประกาศเป็นอุทยานแห่งชาติ เมื่อวันที่ 23 ธันวาคม 2524 ทับลาน ในอดีตก่อนที่จะถูกประกาศเป็นอุทยานแห่งชาติ ในปีพุทธศักราช 2524 นั้น ในทางกฎหมายเป็นป่าไม้ถาวร ตามมติคณะรัฐมนตรีวันที่ 14 พฤศจิกายน 2504 แบ่งการจัดการเป็น2ประเภทคือพื้นที่ป่าไม้ที่ให้คงไว้ตามธรรมชาติ และพื้นที่ป่าที่จะเปิดจัดสรรเพื่อเกษตรกรรม หรือเพื่อใช้ประโยชน์อย่างอื่น ลักษณะทางภูมิประเทศของอุทยานแห่งชาติทับลาน ประกอบด้วยเทือกเขาและป่าไม้ที่หลากหลายมีอาณาเขตครอบคลุมทั่วทั้งภาคอีสานและภาคตะวันออกในเขตทิวเขาพนมดงรัก เอื้อต่อการเป็นแหล่งต้นน้ำที่สำคัญอย่างแม่น้ำบางประกง และมีป่า โดยเฉพาะป่าดงดิบที่มีต้นลานที่มีลักษณะเฉพาะและหายากจำนวนมาก จึงเป็นที่มาของชื่ออุทยาน อุทยานแห่งชาติทับลานเป็นป่าผลัดใบมีลักษณะเด่นคือป่าโปร่ง และเป็นบ่อเกิดที่หลากหลายของชนิดพันธุ์พืชมีป่าที่โดดเด่น อยู่4ชนิดคือป่าเต็งรังป่าเบญจพรรณป่าดงดิบแล้งและป่าดงดิบชื้น อีกทั้งยังมีคุณค่าความสำคัญในระดับโลกเพราะผืนป่านี้เป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มป่าดงพญาเย็น เขาใหญ่ ซึ่งได้ถูกยูเนสโกประกาศ ให้เป็นมรดกโลกทางธรรมชาติในปีพุทธศักราช 2548 พื้นที่บริเวณนี้มีสภาพเป็นเหมือนไข่แดงท่ามกลางผืนป่าทั้งสองฝั่ง คืออุทยานแห่งชาติ เขาใหญ่อุทยานแห่งชาติตาพระยาและอุทยานแห่งชาติปาสีดาซี ซึ่งอุทยานแห่งชาติทับลานเป็นทางเชื่อม โคริดอร์ ทางธรรมชาติของสัตว์ป่าเปรียบเสมือนตัวเชื่อมระหว่างสองผืนป่าของสัตว์ป่าในการเดินทางข้ามไปมาระหว่างสองพื้นที่นั่นเอง ในมุมสถานที่ท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาติทับลานนับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เหมาะสำหรับผู้ที่รักธรรมชาติ และต้องการหลีกหนีความวุ่นวายในเมืององค์ให้มาสัมผัสความสงบสุข และความงดงามของธรรมชาติ ที่นี่ยังมีสัตว์ป่านานาชนิดทั้งสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนกสัตว์เลื้อยคลานและสัตว์น้ำที่สร้างความหลากหลายทางชีวภาพในพื้นที่นี้เช่นช้างป่าเสือโคร่งกวางป่าและนกเหยี่ยวเขา มีน้ำตกเวนรกน้ำตกเหวอีอ่ำเขาใหญ่ และจุดชมวิวที่สามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์ของป่าเขาได้อย่างงดงาม นอกจากนี้ยังมีเส้นทางเดินป่าหลายเส้นทางที่นักท่อง ที่ยูสามารถเข้ามาสัมผัสธรรมชาติ และเรียนรู้เกี่ยวกับพืชและสัตว์ในพื้นที่นี้ นอกจากความสวยงามทางธรรมชาติแล้วอุทยานแห่งชาติทับลาน ยังมีบทบาทสำคัญในการอนุรักษ์พันธุ์พืชและสัตว์ที่หายากรวมถึงเป็นแหล่งต้นน้ำลำธารที่สำคัญในภูมิภาคนี้เพราะเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มป่าดงพญาเย็น เขาใหญ่นักท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์สามารถทำกิจกรรมหลายอย่างได้อาทิเช่นการเดินป่าเส้นทางเดินป่าลานทับทิมและเส้นทางเดินป่าลานกระบอกการ ทับลาน 2.6 แสนไร่แก้ปัญหาที่ดินเพื่อใคร ไม่ใช่แค่ต้นลานที่หายไป การประชุมของคณะกรรมการอุทยานแห่งชาติ ครั้งที่ 1 2567 เมื่อวันที่ 25 มกราคม 2567 ที่ผ่านมาในระเบียบวาระที่ 3 เรื่องเพื่อทราบ 3.5 การปรับปรุงแนวเขตอุทยานแห่งชาติทับลาน ซึ่งถือเป็นการข้ามขั้นตอนการให้ข้อเสนอแนะอย่างละเอียดรอบคอบของคณะกรรมการอุทยานแห่งชาติ โดยประเด็นการเพิกถอนพื้นที่ดังกล่าว ได้มีการนำเข้าสู่ที่ประชุมคณะกรรมการอุทยานแห่งชาติมาแล้ว2 ครั้ง โดยที่ประชุมได้มีข้อเสนอแนะ ให้มีการใช้แนวทางแก้ไขปัญหาที่ดินของราษฎรในเขตป่าอนุรักษ์ตามมาตรา 64 พรบ.อุทยานแห่งชาติ พุทธศักราช 2562 ประชุมดังกล่าวเสนอข้อมูลมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 14 มีนาคม 2566 เห็นชอบข้อเสนอของสำนักงานคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติ เรื่องผลการดำเนินการปรับปรุงแนวเขตที่ดินของรัฐ และปรับปรุงแนวเขตที่ดินของรัฐแบบบูรณาการ One Map ที่ให้ดำเนินการใช้เส้นปรับปรุงการสำรวจแนวเขตปีพุทธศักราช 2543 พื้นที่อุทยานแห่งชาติ ทับลานจังหวัดนครราชสีมา และจังหวัดปราจีนบุรี ซึ่งจะเป็นการเพิกถอนพื้นที่อุทยานแห่งชาติทับลานถึง 265,286.58 ไร่ จุดที่ต้องสังเกตคือปกติแล้ว การประกาศพื้นที่สปก.ได้นั้น จะต้องมาจากกฤษฎีกาและจะต้องเป็นพื้นที่ที่มีสภาพเสื่อมโทรมชัดเจน แต่ในปัจจุบันยังไม่มีพื้นที่สปก.ส่วนไหนที่ส่งคืน ให้กรมป่าไม้ ในสภาพที่เป็นป่าเลยแม้แต่พื้นที่เดียว แต่กลับพบการออกที่ดิน โดยสปก.อย่างมิชอบความพยายามในการเปลี่ยนแปลงสถานะของพื้นที่จากพื้นที่อุทยานให้กลายเป็นพื้นที่สปก.ภายใต้การดำเนินการของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ขัดต่อการดำเนินงานของคณะติดตามการแก้ปัญหาเรื่องของชุมชนในพื้นที่ป่า อุทยานแห่งชาติทับลาน กินพื้นที่ 3 จังหวัดตั้งแต่นครราชสีมา ปราจีนบุรี สระแก้ว ตามเขตทิวเขาพนมดงรัก ถือเป็นอุทยานแห่งชาติที่มีขนาดใหญ่ที่สุด ลักษณะทางภูมิประเทศของอุทยานแห่งชาติทับลาน ประกอบด้วยเทือกเขาและป่าไม้ที่หลากหลายมีอาณาเขตครอบคลุมทั่วทั้งภาคอีสานและภาคตะวันออกในเขตทิวเขาพนมดงรัก เอื้อต่อการเป็นแหล่งต้นน้ำที่สำคัญอย่างแม่น้ำบางประกงและมีป่า โดยเฉพาะป่าดงดิบที่มีต้นลานที่มีลักษณะเฉพาะและหายากจำนวนมาก จึงเป็นที่มาของชื่ออุทยาน อุทยานแห่งชาติทับลานเป็นป่าผลัดใบมีลักษณะเด่นคือป่าโปร่ง และเป็นบ่อเกิดที่หลากหลายของชนิดพันธุ์พืชมีป่าที่โดดเด่น อยู่4ชนิดคือป่าเต็งรังป่าเบญจพรรณป่าดงดิบแล้งและป่าดงดิบชื้น อีกทั้งยังมีคุณค่าความสำคัญในระดับโลก เพราะผืนป่านี้เป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มป่าดงพญาเย็น เขาใหญ่ ซึ่งได้ถูกยูเนสโกประกาศ ให้เป็นมรดกโลกทางธรรมชาติในปีพุทธศักราช 2548 พื้นที่บริเวณนี้มีสภาพเป็นเหมือนไข่แดงท่ามกลางผืนป่าทั้งสองฝั่ง คืออุทยานแห่งชาติ เขาใหญ่อุทยานแห่งชาติตาพระยาและอุทยานแห่งชาติปาสีดาซี ซึ่งอุทยานแห่งชาติทับลานเป็นทางเชื่อม โคริดอร์ ทางธรรมชาติของสัตว์ป่าเปรียบเสมือนตัวเชื่อมระหว่างสองผืนป่าของสัตว์ป่าในการเดินทางข้ามไปมาระหว่างสองพื้นที่นั่นเอง ในมุมสถานที่ท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาติทับลานนับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เหมาะสำหรับผู้ที่รักธรรมชาติ และต้องการหลีกหนีความวุ่นวายในเมืององค์ให้มาสัมผัสความสงบสุข และความงดงามของธรรมชาติ ที่นี่ยังมีสัตว์ป่านานาชนิดทั้งสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนกสัตว์เลื้อยคลานและสัตว์น้ำที่สร้างความหลากหลายทางชีวภาพในพื้นที่นี้เช่น ช้างป่าเสือโคร่งกวางป่าและนกเหยี่ยวเขา มีน้ำตกเหวนรกน้ำตกเหวอีอ่ำเขาใหญ่ และจุดชมวิวที่สามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์ของป่าเขาได้อย่างงดงาม นอกจากนี้ยังมีเส้นทางเดินป่าหลายเส้นทางที่นักท่อง ที่ยูสามารถเข้ามาสัมผัสธรรมชาติ และเรียนรู้เกี่ยวกับพืชและสัตว์ในพื้นที่นี้ นอกจากความสวยงามทางธรรมชาติแล้ว ทั้งนี้ Facebook มูลนิธิสืบนาคเสถียรระบุถึง 6 ผลกระทบ หากมีการเพิกถอนพื้นที่อุทยานแห่งชาติทับลานกว่า 265,000 ไร่ หากใช้เส้นแนวเขตสำรวจอุทยานแห่งชาติทับลานปี 2543 ตามมติคณะรัฐมนตรี เป็นแนวเขตทับลานอช.ทับลาน จะเป็นการบุกรุกป่าสงวนแห่งชาติกว่า 164,960 ไร่ผิดกฎหมายตามพรบป่าสงวนแห่งชาติ กระทบต่อรูปคดีที่กล่าวโทษดำเนินคดีไว้แล้ว ตามพรบอุทยานแห่งชาติ 2504 และอยู่ระหว่างดำเนินการเป็นนายทุนผู้ครอบครองรายใหม่ 470 ราย และเปลี่ยนแปลงพื้นที่ใช้ประโยชน์ 23 รายเนื้อที่กว่า 11.083320 ไร่ เพื่อประโยชน์ต่อนายทุนให้มีการเข้ามาซื้อขายแลกเปลี่ยนมือเพื่อสร้างโรงแรมรีสอร์ทและบ้านพักตากอากาศเพิ่มมากขึ้น ลดคุณค่าความเป็นมรดกโลกทางธรรมชาติ เปิดโอกาสให้การใช้ประโยชน์ที่ดินขุดถมอัดตัดไม้ทำลายสภาพพืชพันธุ์ บริเวณนั้นผิวดินขาดสิ่งปกคลุมในการรักษาความชุ่มชื้น และช่วยดูดซึมน้ำจนส่งผลต่อการระบายน้ำตามธรรมชาติ และอาจเกิดปัญหาน้ำท่วมอย่างฉับพลันในบริเวณพื้นที่ราบทางตอนล่างตอนช่วงฤดูฝน แหล่งที่อยู่อาศัยหากิน หรือเส้นทางอพยพเคลื่อนย้ายของสัตว์ป่า เนื่องจากกิจกรรมมนุษย์เข้าไปรบกวนสัตว์ป่าตามแนวเขตเกินความสามารถในการควบคุม ขอขอบคุณข้อมูลจากเทปส์